เราจะมาอัปเดตของใหม่กันทุกคนว่ามันจะมีอะไรอัปเดตใหม่นะคะ ถูกมากอ่ะ ดูราคาไม่ผิดจริงๆใช่ไหมอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นจะมาพาช้อปอีกแล้วทุกคน และเป็นการช็อปที่หลายๆคนชอบมากนะคะ นั่นก็คือเครื่องสำอางราคาสูง ซึ่งตอนนี้นะคะนุ่นอยู่ที่เดิมเลยนะคะ ก็คือหน้าตึก City Complex นะคะ EP ที่แล้วเนี่ยมีคนถามนุ่นเยอะมากว่าร้านเครื่องสำอางราคาส่งสรุปมันอยู่ตรงไหนแน่นะคะ นี่มันอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนเพชรบุรีซอย 21 นะคะ ก็คือถ้าสมมติมาแท็กซี่อะไรเงี้ยก็บอกเขาได้เลยว่ามาเพชรบุรีซอย 21 นะคะ ง่ายมากๆนะ ก็ขึ้นไปชั้น 2 นะคะ แล้วก็จะเจอร้านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปช็อปกันเลยดีกว่าจ้าพานาเราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ก็คือร้านเครื่องสำอางราคาส่งนั่นเอง ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านเดียวกับ EP 1 ที่เราทำนะคะ ซึ่งคนดูเยอะมาก แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตของใหม่กันทุกคนว่ามันจะมีอะไรอัปเดตใหม่นะคะ ไปดูกันเลยจ้า โซนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ มีดินสอเขียนคิ้วอะไรเอ่ยใด เราดูซิว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง อุ๊ย อันนี้น่าใช้มาก สีสวยมาก ราคา 120 บาทนะคะ 120 แล้วราคาส่งเท่าไหร่อ่ะ 95 บาท ถูกเหมือนเดิมเลยอ่ะ อุ๊ย มีอย่างนี้ด้วย 6 หลุม ถูกมาก ซื้อจ้า สีตาเอ่ยใด โอ้สีดีปังมาก ราคาส่ง 140 บาททุกคน อุ๊ย น่ารัก แปรงใหม่น่ารักมาก ข้างในมันเหมือนขนมรูปหัวใจอ่ะ น่ารักมาก เอาไปทุกอันเลยอย่างละอัน แปรงดีคาร่าดีนะ ถ้าใครที่แบบอยากดูรีวิวแปรงนะคะ ก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะ เดี๋ยวนุ่นแปะให้ตรงหัวมุมนะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เลิศอะส่ง 40 บาททุกคน ปังมาก อันนี้สวยมากทุกคน ราคาส่ง 130 บาท ต้องเอา ต้องตำอุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ ส่ง 60 บาท อันนี้ก็สวย 55 บาท ถูกมาก คอนซีลเลอร์ส่ง 45 บาท รองพื้นนี่มันคือจาก 90 ใช่ไหม ถ้าเราซื้อครบ 3 ชิ้นมันจะเป็นราคาส่งก็คือ 65 บาท เวอร์มาก อันนี้ไปลองนะคะ ไม่รู้ว่าสีจะได้หรือเปล่า 12 บาท ดินสอเขียนคิ้ว ทุกคนดินสอเขียนขอบปากแท่งละ 10 บาทจ้า สีดูสวยด้วยค่ะ shading แป้ง สีลิปสวยมาก ลิปแท่งละ 20 บาท ทุกคน ทุกคนน่ารักน้องแมว 3 แท่ง 75 บาททุกคน ราคาเต็ม 90 ถูกมากอ่ะ ดูราคาไม่ผิดจริงๆใช่ไหมอ่ะ เอาไปทั้งสองเลย แท่งมันน่ารัก ฟองน้ำยี่ห้อนี้ดีมากเลยทุกคนนี่ค่ะล่ะ ที่นี่ขาย 45 บาทนะคะ ODBO ก็ดี คือ 2 อันเนี้ยดีทั้งคู่เลยอะ45 บาทเท่ากัน ขนตาติดหน่อยไหมจะได้สวยๆ อันนี้สวยมากทุกคน เลิศมีฝั่งนี้อีกทุกคนอายไลเนอร์ อินไลเนอร์ ถ้าแบบมีกบจะราคาส่ง 80 บาท ถ้าแบบไม่มีกบจะราคาส่ง 75 บาทเนาะ ก็เลือกเอาได้นะคะ อันนี้ออกใหม่นะคะ มิสทีนใบเฟิร์นต้องลองหน่อยแล้วเบบี้ไบมีลิปใหม่ทุกคน น่าลองมากเลยนะ อุ้ย contour stick ODBO ทุกคน โอเคปะก็ซื้อไม่เยอะนะ ไม่เยอะปะ น้อยแหละ ธรรมดา ช่วงนี้นะคะ เขาจะปิด 2 อาทิตย์กลางเดือน แต่ว่าวันอื่นเปิดตามปกติ ตึกปิด 5 โมงเย็นนะคะ ก็สามารถมาได้ตั้งแต่ตอนประมาณช่วงสายๆ ถึง 5 โมงเย็น โอเค เดี๋ยวเรามาคิดตังค์ดูว่าเราจะเสียตังค์เท่าไหร่ น่าจะไม่เยอะเท่าคราวที่แล้ว เพราะว่าอะไรที่มีอยู่แล้วเราก็ไปใช้ที่บ้าน เพราะว่ามันรุ่นเดียวกันเหมือนกัน ทุกคนถ้าช่วงนี้ใครไม่อยากมาหน้าร้านนะคะ ก็สแกนไลน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งซื้อได้ทางไลน์สแกนไว้ ทั้งหมดราคา 2,059 บาท 34 ชิ้น ซื้อเยอะมาก น้อยแหละ
ธรรมดา
ทุกคนเหนื่อยๆร้อนๆ ขอแวะเซเว่นแป๊บหนึ่งนะคะ หิวน้ำมาก อยากกินอะไรแบบสดชื่นสดชื่น เฮ้ย กินไอ้นี่ดีกว่า ร้อนๆ อย่างนี้เหมือนจะเป็นไข้ใช่ไหมต้องกินวิตามินซีจ้า นี่วิตามินซีที่นุ่นชอบจะเป็นของตัวนี้นะคะ Cvitt วิตามินซี อันนี้มี 3 รสด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานกิน แต่ว่านุ่นอะหิวนิดๆ อยากกินอะไรที่มันแบบว่าสดชื่น แต่ว่าอยู่ท้องนะคะ เรามาดูอะไรที่มันเป็นเจลลี่เจลลี่ดีกว่าอุ้ย นี่เขามีแบบนี้ด้วยทุกคน Cvitt Jelly มี 2 รสก็คือรสเลมอนกับรสส้มนะคะ อยู่ท้อง ตัวนี้เนี่ยมีวิตามินซี 200% ต่อซอง ก็คือเท่าขวดเลย แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบเนื้อเจลลี่เจลลี่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ซื้อช่วงนี้มีสแตมป์จัดหนักซื้อ 2 ซองค่ะรสชาติได้ 2 ชิ้นราคา 36 บาท รับสแตมป์เซเว่น2 ดวงทุกคน 6 บาท แต่ว่าถ้าเป็น M สแตมป์คือได้ 7 บาท ต้องซื้อนะจ๊ะ ทุกคนวันนี้นุ่นจะกินเป็นรสส้มนะคะ นี่ ก็คือเวลาเหนื่อยๆร้อนๆแบบหิวนิดๆอ่ะ กินตัวเนี้ยคือมันจะอยู่ท้องนะ พวกเจลลี่พวกเนี้ย ชิมซิเป็นไง อร่อยทุกคนสดชื่น เป็นเยลลี่คาราจีเนนเนื้อแน่นๆ แล้วก็อยู่ท้องหน่อยนะคะ มาในแคลอรี่ที่ต่ำแล้วก็น้ำตาลน้อย ไปลองซื้อกันได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะ มี 2 รสชาติเลมอนแล้วก็รสส้มค่ะ โอเค เราก็ช็อปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านว่าวันนี้จะได้ลุคอะไรนะจ๊ะ ไปดูกันเลย เจมก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ เปลี่ยนเสื้อแล้วด้วย ซึ่งลุคนี้เนี่ยนุ่นจะแต่งเป็นแบบลุคสำหรับสาวผิวแทนนะคะ เนื่องจากว่านุ่นไปทะเลช่วงนี้ถี่มากนะคะ แล้วก็มีความแบบว่าผิวเข้มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาแต่งหน้าผิวแทนกันนะคะ วันนี้เพื่อที่จะให้แบบว่าสาวๆผิวแทนได้แบบว่ามีลุคใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ ไปใช้นะคะ ก็ขั้นตอนแรกนุ่นก็จะลงรองพื้นเนาะซึ่งรองพื้นที่นุ่นซื้อมาจะเป็นตัวนี้นะคะ Mineral Matte Sivanna Color นะคะ ตัวนี้มีสีเดียวทุกคนไม่รู้ว่าจะสว่างเกินไปหรือเปล่า ถ้าสว่างเกินไปนะที่นี้นุ่นขอโทษด้วยนะคะ อาจจะต้องใช้เป็นรองพื้นตัวอื่นแทนเนาะ นี่ลักษณะของรองพื้นนะคะ และสีนั้นน่าจะไม่รอดนะคะ ก็คือเขาจะมาพร้อมหัวแปรงข้างบนอย่างนี้นะคะ มันต้องดันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วแปรงมันก็จะขึ้นมาเป็นซี่ทีๆอย่างนี้ แล้วเราก็แปรงจุ่มทา โอ้โห บอได้นะคะ แล้วก็มีสีเดียวด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ นุ่นจะใช้เป็นตัวนี้แทนนะโจวีน่านะ เบอร์ 3 นะคะ นี่ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเขาไม่ค่อยได้สต็อกของนะคะ เขาบอกว่าโควิดทำพิษ เราก็จะใช้เป็นของตัวเองไปก่อนนะคะ จะบอกว่าเบอร์ 3อ่ะพอดีผิวตอนนี้มากเลยทุกคน แต่ว่าผิวเราอ่ะคือแทนแต่แบบไม่ได้แทนมากนะ เดี๋ยวเราอ่ะจะเพิ่มความแทนด้วยการทา bronzer ที่หน้านะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ ซึ่งคอนซีลเลอร์นู่นอ่ะซื้อมาแล้วนะคะ เป็นตัวนี้นิคาร่าเราจะใช้เป็นเบอร์ 4 เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบปกปิดนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบเข้มมากนะ สียังแบบค่อนข้างขาวอยู่ แต่ว่าอันนี้คือแบบเบอร์เข้มสุดแล้วที่หาได้นะคะ แต่นุ่นว่าทาแบบใต้ตากำลังพอดีเลยสำหรับนิคาร่าเบอร์ 4 คอนซีลเลอร์เขาโอเคเลยนะ กลิ่นไม่แย่ สีไม่ได้แบบสว่างเกิน เราก็จะเฉดหน้าไปก่อนทำให้หน้าของเราดูมีมิติ แต่ว่ามิติดีหรือมิติลี้ลับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คอนซีลเลอร์แท่งนี้น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ 45 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด คือถูกมาก พอเกลี่ยแล้วมันเนื้อเป็นแป้งๆ matte ๆนะคะ โอเคมากเลย ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้เป็น bronzer ตัวนี้นะคะ ODBO Popular Bronzer นะ ตัวนี้นุ่นจะใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะ ใช้ bronzer ปัดหน้าเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้แบบผิวเราดูแทน แต่แบบมี dewy มีความแบบ glow glow นะคะ นี่ใช้แปรงนะคะ ปัดเลย เห็นไหมผิวมันก็จะดูแบบบ่มแดด ดูแบบน้ำตาลน้ำตาลขึ้นนะคะ แล้วก็เน้นช่วงบริเวณกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ตรงกลางหน้าไม่ต้องไปเน้นมากเดี๋ยวหน้าจะดำนะคะ แล้วก็คอด้วย ให้มันดูเป็นผิวที่แบบเสมอกัน ทุกคนแต่จะบอกว่าแปรงอันเนี้ยคือน่ารักมากจริง 40 บาทนะทุกคน ข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบทอฟฟี่รูปหัวใจนะคะ เราจะมาใช้กับ shading ตัวนี้ที่เราซื้อมาเบอร์ 3 นะคะ เป็น ODBO Duo Stick นะคะนี้เรา light ใช่ไหม แล้วเราก็เอาแปรงปัดนะคะ แปรงของนิคาร่าคือแบบทำได้ดีมากทุกคน เกลี่ยดีมากในราคา 40 บาท คือถูกมาก ถ้าแบบเรากลัวไม่เนียนเราก็นิ้วเพิ่มเติม จริงๆ แล้วแต่งหน้าผิวแทนอะกับผิวขาวอะไม่ต่างกันเลยนะ แต่มันอยู่ที่การเลือกสี บางสีผิวแทนใช้แล้วสวยกว่า บางสีผิวขาวใช้แล้วสวยกว่าจริงๆ ก็คือเลือกสีที่มัน match กับหน้าเรานั่นแหละ ต่อมานะคะเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้ว 12 บาททุกคน แล้วมีกบเหลามาให้ด้วยนะคะที่หัว เราจะใช้เป็นสี dark brown นะคะ เพื่อความเข้มสวยงาม ทุกคนจะบอกว่าดินสอเขียนคิ้วใช้ดีมากเลยอะ12 บาทอะต่อมานะคะเราก็จะใช้แปรงพุ่มอย่างนี้นะคะ You Can Be นะ ถูกเหมือนกัน เราก็จะปัดนะคะจากเส้นข้างล่าง ขยี้ให้มันดูแบบว่าไม่เข้มมาก คิ้วคือสีได้เลยอะคือถ้าสมมติว่าเราเป็นคนผิวไม่ขาวอะอยากเป็นผิวแทน พี่นุ่นแนะนำให้ทา suntan ไปเลยจ้า มันจะปรับพื้นผิวของเราอะให้เป็นสีออกเหลืองออกส้มอะแล้วมันจะทำให้ผิวของเราแบบสว่างเป็นสีน้ำผึ้งทุกคนประมาณนี้ ส่วนปัดคิ้วนะ เราจะใช้เป็นมาสคาร่าแท่งเขียวนะ จะราคาส่งอยู่ที่ 95 บาทนะคะทุกคนถูกมาก สำเพ็งยังขาย100อะวิธีการปัดก็คือเอาทิชชู่เช็ดก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีส่วนเกินเยอะเนาะมันจะได้แบบว่าเรียงเส้นสวยแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะมาสคาร่าแท่งเขียวเนี่ยคิ้วตั้งมากบอกเลย ต่อมาเป็นสีแก้มนะ นุ่นซื้อมาเป็น 2 แบบ มีไฮไลท์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นปัดแก้ม แล้วก็เป็น shading เนาะ ส่วนอันนี้เป็นปัดแก้มอย่างเดียวเลย ราคา palette ละ 95 บาททุกคนถูกมากนะคะ เราจะใช้เป็นอันนี้ Sivanna Color Cheek Contouring Palette นะคะ เป็นเบอร์1เนาะ ก็จะทำให้เราดูแบบผิว glow glow บ่มแดด โห สีดูแน่นมากเลยทุกคนดูดิ ปัดไปนะคะอุ้ยสีมาอยู่เด้อ ลองไฮไลท์หน่อย ไฮไลท์มีสีทองกับสีขาวนะคะ นุ่นจะใช้เป็นสีทองเนาะ เวอร์อยู่นะ เอาดีๆ ข้างหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมปัดแก้ม จมูกนิดนึง หน้าผาก ปลายคางหน่อย ในส่วนของตานุ่นซื้อ palette นี้มาทุกคน สีสวยมาก ใช้สำหรับผิวแทนก็คือแบบน่าจะยืนหนึ่ง นี่นะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้ทุกคน ขัดเบ้าตา ให้มันดูแบบเป็นเบ้าลึกชัดเจนไปเลยนี่คัดเป็นเบ้าอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง มาแล้วไหมเดี๋ยวก่อนอะไรมา แล้วก็เราก็จะใช้สีเดิมเลยทาใต้ตาล่างนิดนึงนะคะ ให้มันดูมีความเซ็กซี่เบาๆ แต่ว่าถ้าใช้สีเข้มอย่างเงี้ยไม่ต้องทาเกินลงมาเยอะนะทุกคน เพราะว่ามันจะดูเป็นใต้ตาดำแทนนะคะ จากเซ็กซี่คนจะคิดว่าอดนอนแทน เสร็จแล้วนะคะ นุ่นจะใช้เป็นสีทองๆอย่างนี้เลยนะคะ จะใช้นิ้วทาบริเวณพับตาล่างที่เราไม่ได้คัดด้วยสีเข้ม ถ้ามันดูทองมากเกินน่ะ เราก็ใช้แปรง blend ได้นะคะ ต่อมานะคะ นุ่นจะใช้เป็นสีนี้นะ เป็นสีแบบส้มๆ อมแบบดำๆหน่อยนะคะ ลงตรงบริเวณที่เรายังไม่ได้ลงเมื่อกี้ ได้ ต่อมานะคะเราก็จะใช้ shimmer สีทองที่เมื่อกี้เราแบบว่าเอาทาหน้าเนาะแต่ว่า shimmer ตัวนี้นุ่นรู้สึกว่ามันแฟลตๆหน่อยนะคะ มันไม่ได้แบบโหวาวแบบมากนะคะ เราก็เลยจะเอามาทาหัวตาด้วยเนาะจะใช้เป็นสีทองเหมือนเดิมนะคะ ทาบริเวณหัวตานิดนึงได้อยู่ได้แล้ว ต่อมานะคะเราก็จะทาอายไลเนอร์กันเนาะ เราจะใช้เป็นของ Mistine Maxi Black ตัวนี้นะคะ ราคาส่งประมาณ 90 ถึง 110 บาทนะคะ ประมาณนี้ อายไลเนอร์เราก็จะเขียนเป็นหางยาวเลยทุกคนเพื่อความ fierce โอเค ต่อมาเราก็จะทา inliner นะคะ inliner ที่นุ่นใช้เป็นของเมลินดานะ ราคาส่งที่ร้านอยู่ที่ 80 บาทนะคะ เพราะว่านุ่นซื้อแบบมีกบมา ถ้าแบบไม่มีกบเหลาจะอยู่ที่ 75 บาทนะคะ เราก็จะทาใต้ตานะคะ โอเค ต่อมาเราก็จะติดขนตากันนะคะ เป็นเบอร์ 3D02 นะคะ ก็จะเป็นแบบข้างหน้าสั้น แล้วก็ข้างหลังยาวหน่อยนะคะ ก็จะออกเป็นเฉียวๆ เพราะว่าวันนี้เราจะเป็นแบบลุคแทนๆเฉียวๆ ใช่ไหม ซะหน่อยนะคะ พุ่งจริงอะไรจริง ปิดท้ายด้วยการทาลิปก่อนหน้าที่เราจะทาลิปเราขออนุญาตทาขอบปากดินสอเขียนขอบปากนุ่นซื้อมา 10 บาททุกคน 10 บาท แต่มันก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ คือแบบไม่ได้ชุ่มชื่นอะไร 10 บาทนี่ขึ้นราคามาจาก 7 บาทนะ รอบที่แล้วไป 7 บาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทาลิป ลิปนุ่นอยากได้เป็นสีแบบนูดๆอมส้มๆหน่อยนะคะ ก็จะใช้เป็นจีน่าแกรมนะ ซึ่งราคาส่งเนี่ย 40 บาททุกคน จะทาลิปเป็นสี04นะคะ มันก็จะออกนูดๆส้มๆหน่อยทุกคนเนื่องจากว่าไฮไลท์อันที่นุ่นซื้อมาเนี่ย อันเนี้ยที่มันคู่กับปัดแก้มอ่ะ มันไม่พุ่งเลยทุกคน เราก็เลยจะใช้อันเก่านะคะ จะใช้เป็นอันนี้ มันจะได้แบบพุ่งๆสวยๆนะคะ นี่ให้มันพุ่งสุดใจไปเลย ค่อยจะเป็นแต่งหน้าผิวแทนหน่อยนะคะ นี่อันนี้คือไฮไลท์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น ODBO All Skin นะคะ ราคาส่งประมาณ 95 บาทประมาณนี้นะคะ ที่ร้านยังมีนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าเรามีอยู่แล้วไง โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันดีกว่าว่าเราใช้อะไรไปเท่าไหร่บ้างนะคะ เริ่มจากขนตาเนาะเบอร์ 3D02 นะคะ 3 คู่ 60 บาททุกคนถูกมาก แล้วก็มีไฮไลท์ All Skin Tone 90 บาทนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำนะคะ 40 บาท Duo Stick 55 บาทนะคะ ที่นุ่นเอามา shading เนาะแล้วก็ลิปนะคะจีน่าแกรม 40 บาทนะคะ แล้วก็ดินสอเขียนขอบปาก 10 บาทนะคะ รวมกันเป็น 50 บาท palette นี้ 95 บาทนะคะ ที่ใช้ทาแก้ม แล้วก็ palette นี้นะคะ Sivanna Color Eye Palette 120 บาทนะคะ ซึ่งใครผิวแทนอ่ะนุ่นแนะนำนะคะ ให้ไปซื้อ palette นี้ติดบ้านไว้นะ มันใช้ได้ทุกเฉดเลยจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีผิวแทนนะคะ ต่อมานะคะเป็น bronzer นุ่นใช้เป็นอันนี้นะคะ Popular Bronzer ราคา 65 บาทนะคะคอนซีลเลอร์นิคาร่านะคะ 45 บาท ดินสอแอสเล่เขียนคิ้วนะคะ 12 บาท 50 สตางค์นะคะ มีมาสคาร่าด้วยเป็นมาสคาร่าแท่งเขียว 95 บาทนะคะสิริรวมลุคนี้นะคะ ไม่รวมรองพื้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 727 บาทจุด50 สตา ถูกมากทุกคนแต่แบบแต่งมาดูคุ้มดูแน่นอัดแน่นจริงจังมากเลยนะคะ นี่สำหรับลุคนี้นะคะ ส่วนใครที่แบบมีสิ่งที่มีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ ก็ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วที่บ้านได้ เช่น อายไลเนอร์ อายไลเนอร์ มาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ตำมาใหม่ สิ่งที่อยากให้ตำใหม่จริงๆเลยก็คือตัว bronzer นี้ ODBO นะจ๊ะ ปังมาก แล้วก็มี ODBO All Skin นะคะ แล้วก็ตัว palette ตาอันนี้ก็สวยมาก HD Ultimate Shadow Palette อันนี้นะคะ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่นุ่นชอบมากๆก็คือ Gina Gram นะคะ แท่งละ 40 บาททุกคนเบอร์ 04 ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ติชมให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูลุคต่อๆไปนุ่นสอนแต่งหน้านะ ก็สามารถดูได้นะคะ โดยการ subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งกิ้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 งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นใน Facebook ก็สามารถกด follow ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่ากดไลค์เพจไว้ได้เลยเนาะเราก็จะได้เห็นลุคต่างๆนะคะ มาอัปเดตกันตลอดเรื่อยๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ แล้วก็บอกเลยว่าคลิปนี้ no sponsor นะจ๊ะ ออกเองทุกบาททุกสตางค์ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย หวังว่าคงจะถูกใจสาวแทนนะคะ